จะกินมานะ
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปการสอนการจองเบอร์ Entertainment SIM นะครับ ให้น้องๆเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ TCC-dealer นะครับ ผ่านภายใต้ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นใส่รหัส 390 ของเราครับ กดล็อกอินครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ ระบบจะพาเรามาที่หน้าแรก หลังจากนั้นให้น้องๆครับ คลิกเลือกขีด 3 ขีดครับ เลือกคำว่าขายสินค้าและบริการ จัดการเลขหมาย จองเลขหมายครับ กดจองเลขหมายครับ คลิก drop ลงมาครับ ให้เลือกเป็น Direct Sale นะครับ Real Move Postpay นะครับ หลังจากนั้นรายการส่งเสริมการขายครับ ให้ใช้เป็นรหัส 0085432 ครับ RMDS Entertainment SIM นะครับ หลังจากนั้น ใส่หมายเลขซิมครับ Serial SIM 8966 ครับ หลังจากนั้นครับ ให้น้องๆกดค้นหาเบอร์ ที่ต้องการครับ ในวันนี้พี่ยกตัวอย่างการค้นหาเบอร์ที่ลงท้ายด้วย 99 ครับ วันนี้นะครับพี่จะเลือกเป็นเบอร์ 064 089 7799 นะครับ กดเลือกครับ หลังจากนั้นคลิกจองเบอร์ครับ เท่านี้ก็เป็นการสำเร็จครับในการจองเบอร์ที่จะใช้ในการขาย Entertainment SIM ครับ